เป็นช้างสีม่วงนะคะ หรือเรียกกันอีกว่าช้างม่วงนะคะ ช้างม่วงก็มีความสวยโดดเด่นไม่แพ้กับ ช้างสีชนิดอื่นเลยอะค่ะ กำลังบานออกมาในสวนบ้านติ๊กเองนะคะทุกท่าน สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube วันนี้มาพบกับกล้วยไม้สกุลช้างที่สวนบ้านติ๊กเหมือนเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมช้างม่วงนะคะ ฤดูกาลช้างเริ่มบานออกดอกเกือบจะทุกสีแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชม ช้างม่วงกันนะคะ เชิญทุกท่านมาชมเลยค่ะ กล้วยไม้ต้นนี้ก็เป็นกล้วยไม้สกุลช้าง ที่ได้ชื่อว่าช้างม่วงนะคะ ตอนนี้ดอกของเขาก็เริ่มบานออกมา ให้ได้ชมกัน มีลักษณะเป็นสีม่วง ที่โดดเด่นมากเลยอะค่ะ สีม่วงจะเป็นลักษณะที่เข้ม เดี๋ยวมาดูดอกเขาใกล้ๆกันนะคะ นี่คือลักษณะของกลีบดอกที่เขากำลังบานออกมานะคะ ช้างม่วงนี้ก็มี สีขาวตรงกลีบดอกให้ได้เห็นนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ ดูสวยงามตัดกันกับสีม่วงเลยนะคะ วันนี้มารู้จักกล้วยไม้สกุลช้าง ช้างม่วงกันนะคะ กล้วยไม้สกุลช้างที่สวนบ้านติ๊กก็ได้เริ่มทยอยบานออกมา กันหลายสีแล้วนะคะ ติ๊กเลยพาทุกท่านมาดูมาชมกันนะคะ ในความสวยของสีดอก ของกล้วยไม้สกุลช้างนะคะ กล้วยไม้ช้างม่วงต้นนี้ก็เป็นกล้วยไม้ ช้างที่มีขนาดลำต้น ไม่ใหญ่นะคะ ต้นลำต้นก็เล็กนะคะ ลำต้น2นิ้วมือนะคะ ถ้าเทียบดูแล้วก็ มีลักษณะใบ2นิ้วมือ ลำต้นก็ไม่ใหญ่ เดี๋ยวมาดูช่อดอกกัน ลักษณะช่อดอกที่เขาได้แทงช่อดอกก็มีอยู่หนึ่งข้างนะคะ หนึ่งข้างช่อดอกก็ มีลักษณะที่ไม่ยาวมากก็พอดีนะคะ ก็สมกับลำต้นของเขานะคะ แต่มาดูลักษณะกลีบดอกของเขานะคะ นี่คือลักษณะช่อดอก ที่เขาได้บานออกมาก็ ลักษณะช่อดอก ก็มีดอกที่ขนาดใหญ่นะคะ ช่อดอกของเขาก็ มีดอกขนาดใหญ่ก็ทำให้ สวยงามเลยนะคะ เวลา เห็นอย่างนี้ก็ สะดุดตา กับสีแล้วก็ขนาดของดอกของเขานะคะ ที่มีลักษณะ กลีบดอกที่บานออกมาและก็ใหญ่ ก็ถือว่า กล้วยไม้สกุลช้างตัวนี้ก็เป็น ดอกที่สมบูรณ์นะคะ การบานของกล้วยไม้สกุลช้างต้นนี้ก็ยังบานไม่หมดนะคะ ลักษณะของ การตูมของดอกเขาก็ยังมีอยู่นะคะ ลักษณะการตูมบานของดอกของช่อนี้ก็ยังให้เห็นอยู่ ยังมีลักษณะบานที่ยังไม่หมดในช่อดอกนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็น ลักษณะที่สวยงามไม่แพ้กับ กล้วยไม้สกุลช้าง ในสีอื่นๆที่ติ๊กพาทุกท่านได้ชมก่อนหน้านี้นะคะ ช้างม่วงนะคะ อันนี้ จากคลิปที่ผ่านมาติ๊กพาทุกท่านมาชมช้างส้มนะคะ อันนี้ก็ ช้างม่วงก็มีสีลักษณะสีที่ เด่นชัด โดดเด่นมีความสวยไม่แพ้ช้างสีอื่นๆเลยนะคะ อันนี้ก็มาดูมาชมดอกกันนะคะ ฤดูกาลช้าง ออกดอกก็ทยอยให้เห็นกัน หลายสีแล้วนะคะ ที่สวนบ้านติ๊กก็ได้ปลูกกล้วยไม้สกุลช้างไว้ก็มีหลากหลายสีให้ได้ชมกันเลยนะคะ ก็เริ่ม บานออกมาก็ได้ให้ทุกท่านได้มาชมกันนะคะ กล้วยไม้ลำต้นนี้ก็เป็นช้างส้มนะคะ ช้างส้มก็มีหลากหลายส้ม ส้มแครอทแต่อันนี้เป็นส้มโอโรสนะคะ สีโอโรส จากคลิปที่ผ่านมาก็ได้ให้ทุกท่านมาชมช้างส้มบานนะคะ อันนี้ก็เป็นบานยังไม่หมดนะคะ ยังเหลืออยู่ตูมตรงนี้ ช่อดอกเขาก็มีขนาดใหญ่ค่ะ ลำต้นก็ใหญ่สมกับช่อดอกเลยค่ะ ช้างส้มต้นนี้ เดี๋ยวมาดู ช้างชมพูของต้นนี้กันนะคะ ช้างชมพูนี้ก็ได้บานออกมาให้เห็น เต็มที่ออกมาให้เห็นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ช่อดอกของเขา เขาจะมีลักษณะมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ กลิ่นจะมี กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นช้างม่วงที่กำลังบานนะคะ มาดูตรงนี้ก็จะเป็นช้างกระ อันนี้ช้างกระเริ่มบานออกมา นี่ค่ะ บานออกมาย้อยลงมา ดูสวยงามเลยนะคะ อันนี้ช้างกระ ช่อดอกยาวแล้วก็ฟูเลยอะค่ะ ช้างกระต้นนี้ดอกยาวแล้วก็ฟูฟ่องเลย ช้างกระนี้ก็มีกลิ่นที่หอมนะคะ ลักษณะกลิ่นหอม นี่คือความสวยงามของช้างในลักษณะแต่ละสี จะมีลักษณะที่สวยงามและก็สีโดดเด่น ที่มีลักษณะสีความโดดเด่นที่สวยงามเหมือนกัน ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ